สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Roblox Fisch อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำ Bestiary ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ update ใหม่ปลาก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด เก้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาดอีกนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าแต่ละตัวนี่มันยากเหลือเกิน ที่ขาดหลักๆก็จะเป็นตรงนี้ครับ Roslit volcano นะครับ ก็คือบ่อลาวาตรงนี้นี่เองนะครับ แต่ว่ามันตกยากมากๆเลยอะคือใช้ No Life Rod ก็ไม่ได้นะครับ เออ ลืมบอกว่าผมเลเวล ห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ตกอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราต้องไปรีออปชั่นนะครับ รีเอนชาน ซึ่งบ่อนี้มันใช้เบ็ดนี้ตกใช่ปะแต่ว่าผมใส่ซีคิงไว้นะครับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะใส่หรอก แต่ว่าหินมันหมดพอดีนะครับ วันนี้เราก็เลยจะไปใส่ Resilience แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันแบบว่าง่ายขึ้นต่อการจับนะครับ แล้วก็ปลาที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ocean นะ มหาสมุทรนะครับ สองตัว ซึ่งเป็นปลาที่ไม่ได้ limited อะไรนะครับ แต่ว่าผม ผมหาไม่เจอไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี มีของ craft นะฮะ สองอัน น่าจะเป็นไข่มุกแบบนี้แหละ แต่ว่าระดับ rare ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก้อนกลมๆเหมือนกัน อ่า มีสอง สองที่แล้วใช่ไหม มี ocean อ่า สามที่มี Roslit นะครับ แล้วก็ Roslit volcano ที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ขอดูก่อนนะ เหลืออีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือของจากดาวตก อุกกาบาตดาวตกนั่นเอง สองอันนะ อันนี้ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามีโทเทมในการใช้เรียกอุกกาบาต เรียกอุกกาบาตดาวตกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปรีออฟก่อนนะครับ เรามี relic ทั้งหมด ยี่สิบสอง อันนะครับ แต่คิดว่าจะใช้แค่ ยี่สิบ อ่ะ ลองดู อาจจะได้ในอันแรกเลยหรือเปล่า โอ้โห อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ อันสุดท้ายครับ เอ้ย โอ้โห โชคดีมาก อันสุดท้ายเลยเหรอ โอ้โห โชคดีจัด โชคดีจริงๆ มาครับ เพิ่ม Resilience สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่า คือเลย No Life Rod ไปอีกนะครับ น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะ ถ้าแบบว่า โอ้ มี King Rod ที่ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ Enchant อะไรเลยนะ เท่า Enchant King Rod เลยครับ เดี๋ยวเรากลับไป อ้าว เรามาเกิดนี่นี่นา มาถึงแล้วครับ มาดูกันว่า Resilience จะช่วยเราได้ไหม ถ้าใครจะจับปลานะครับ แนะนำว่าให้ไปเปิดวิกิของเกม Fisch ด้วยนะ มันจะมีบอกนะครับว่าเกาะไหนใช้ปลาอะไร มีปลาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ปลาแต่ละตัวเนี่ยชอบกินเหยื่อแบบไหนนะครับ เราจะได้จับได้ง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้นนะครับ ไปดูมาแล้วนะครับ ชื่อ Obsidian Salmon นะ ชอบตอนกลางคืน โอเค ตอนนี้ตอนกลางคืน หน้าหนาว โอ้ ตอนนี้อะไรเอ่ย Autumn ต้องใช้ถ่านด้วย เราต้องไปหาไอ้ Traveling Merchant ฮะ เราต้องซื้อจาก Traveling Merchant นะ ถ่านเรามีหรือเปล่า คุณคุณว่ามี เอ้ย นี่ไง มีด้วย โชคดีนะครับ เรามีถ่าน มี ห้าสิบห้า อัน ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ เหมือนปลาที่นี่จะชอบถ่านทุกตัวเลยนะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัว Mythical นะครับ จะใช้เป็น มินนาว คืออะไรเอ่ย อันไหนอะ ไม่มี เดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วกัน เดี๋ยวเราจับตัว Legendary ก่อนนะครับ อ่ะ เหวี่ยงเบ็ดไปซะ ก็จะเหวี่ยงเบ็ดช้านิดนึงนะครับ ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าจะกินแต่ละตัวได้นะ จริงๆอยากให้ No Life Slot นี่มันเหวี่ยงได้ทุกอย่างเลยนะ เหวี่ยงตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ นี่นะครับ โอ้โห ดูหลอด ดูหลอดซะก่อน หลอดโคตรเล็กเลย นี่แหละครับ ทำไมผมถึงจับไม่ค่อยได้ตรงนี้ เดี๋ยวถ้ามันเป็น Legendary จะขึ้นเครื่องหมายตกใจสี สีเหลือง อ้าว Mythical มาเฉย อะไรเนี่ย <laughs> Mythical มาเฉย เดี๋ยวนะ เราใส่เหยื่อให้ Legendary กินไม่ใช่เหรอ โอ้ เป็นตัวอะไรครับ นี่ไง Obsidian Swordfish ครับ มันชอบกินเหยื่ออีกอันนึงไม่ใช่หรอ นี่ไง มินนาวนะครับ แต่ว่าเราใช้ถ่านตกได้ แต่ Legendary เรายังไม่มาเลย Mythical มา แล้วก็มี Exotic ครับ คืออะไรเอ่ย โอเค เราไปกันต่อนะครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal Mobile หรือเกมอื่นๆที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปที่ระบบอยู่บนคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม หรือแม้กระทั่งปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท แพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคามันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วก็สบายขึ้นมากกว่า ถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเอาส่วนลดครั้งละ ยี่สิบ บาทได้เลยอ๋อ Infernal Wood ครับ อ๋อ น่าจะเป็นของค้าใหม่แน่เลย เอ่อ มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันไปอยู่ตรง มันไม่ขึ้นนะ มันไม่บอกอะว่าอยู่ตรงไหนครับ น่าจะไม่เกี่ยวกับอันนี้แหละมั้ง
A few moments later.
เฮ้ย Exotic Exotic มาครับ ดีนะมี Resilient ไม่งั้นจับยากแน่นอน มาแล้ว โอเค เอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย Mountain Banshee ครับ Mountain Banshee เอ้ย โอ้โห อันนี้ใช่ปลาจริงปะเนี่ย รูปร่างตรงไหนเป็นปลาเนี่ย ตรงนี้น่าจะตานะ ไอ้ลูกกลมๆเล็กๆตรงนี้ โอ้โห นี่ใช่ปลาจริงเหรอเนี่ย <laughs> ถึงว่าทำไมอยู่รอดในบ่อลาวาได้นะครับ โอเค เราขาดอีกตัวเดียวแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ Legendary หายากมากเลย นี่ขนาดใช้เหยื่อที่ต้องการแล้ว Exotic ยังมาก่อนเลย เราเหลือถ่านอีกยี่สิบเอ็ดก้อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ลองดูแล้วกัน Mythical มาอีกแล้วครับ Legendary ยังไม่มาเลย โอ้โห Obsidian Swordfish ครับ โอ้ เหยื่อหมดแล้วครับ เหมือนว่า Traveling Merchant จะมาที่ก่อนนี้นะ ขอเดินไปดูก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า แล้วก็ต้องลุ้นอีกรอบด้วยนะครับ ว่าจะมีเหยื่อขายไหม ต้องเป็นของเกาะนี้เท่านั้นด้วยนะ เหมือนจะมีนะ เห็นอะไรแดงๆ น่าจะใช่นะ เออเออใช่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  อันนี้แหละ นี่ Volcanic Geode ครับ ซื้อมาเยอะๆเลย ได้มาทั้งหมด ร้อยเจ็ด อันครับ กดใช้ไปเลย อ้าว ใช้ไม่ได้ มันบั๊ก ถือไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วอ่ะ แต่ว่าหายากมากเลยอ่ะ เอ๊ะ ทางตรงนี้มันไปได้เหรอ เหมือนมีทางให้ไปด้วยครับ ให้เราไปหรือเปล่า อู้ เราสามารถตกตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ อ๋อ นี่ไง โทเทมดาวตกครับ อยู่นี่ อันละเจ็ดหมื่นห้า ซื้อมาสัก สิบอันเลยแล้วกัน เจ็ดแสนห้า หายวับไปกับตา แล้วมีอะไรอีกตรงนี้ ไม่มีแล้วใช่ไหม นี่ก็คือออกมาข้างนอกแล้ว มีอะไรด้วยครับตรงนี้ สมุดบันทึกกับดอกไม้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ อ๋อ มันขึ้นมาตรงนี้นี่เอง อยู่หลังเกาะนะครับ แล้วก็เราก็ยังไม่ได้ Legendary ตัวนี้นะครับ ไปครับ ต่อกันดีกว่า อุ้ย มาแล้ว ในที่สุด ในที่สุดมันก็มา ลบสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Legendary ซึ่งมันก็คือ Obsidian Salmon มาแล้วครับ โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สำหรับ Roslit Volcano Bestiary นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ โอเค เปอร์เซ็นต์รวมทั้งหมดก็จะเป็น เก้าสิบหกจุดแปด แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น เราไปดูบ๊อบเบอร์ดีกว่าว่าเขาให้อะไรเรามา ลาวาครับ เป็นลูก ลูกลาวา อ๋อ เป็นลูกกลมๆเรืองแสงฮะ เฮ้ย สวยอยู่นะ เรืองแสงด้วย กลมๆแบบเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ แต่มีเอฟเฟกต์นิดนึง มีไฟร้อนออกมา เดี๋ยวขอดูหน้าตาสิ ทำไมจะยากขนาดนั้นฮะ ขอดูหน้าตาหน่อยได้ไหม อ้าว บั๊กอีก ถือไม่ได้ครับ บั๊ก โอ้โห ปลาที่นี่ถือไม่ได้เลย แล้วผมจะถ่ายปกคลิปยังไงเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค วันนี้ก็ครบเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Roslit Volcano นะ ได้มาสามตัวนะครับ ที่เหลือ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาเก็บของเกาะอื่นด้วย บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย